ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นเกาหลีของเจ๊ฟองเบียร์ วันที่ 30 ธันวาคม 2568 แนวทางวันนี้วิ่งรูดสูงกับ 5 ฝัน 5 เจาะ 02 03 04 52 53 เม็ดเดียว 56 ชุด 3 ตัว 256 854 และ 190 ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดยเจ๊ฟองเบียร์ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ